คุณคิดว่ารู้จักทะเลดีแล้วใช่ไหม มาดู 5 ความจริงเรื่องขยะทะเลที่เปลี่ยนโลกใต้น้ำไปตลอดกาล ข้อที่ 1 มันไม่ได้มีแค่ขวดน้ำ แต่วิกฤตที่แท้จริงคือไมโครพลาสติกที่เล็กจนตามองไม่เห็น มันแทรกซึมไปทั่ว แม้แต่ในแนวปะการังที่สวยที่สุด หรือในทะเลไทยบ้านเรา ข้อที่ 2 มันคืออาหารมื้อสุดท้าย สัตว์ทะเลไม่ได้แค่ติดร่างแห แต่มันกินพลาสติกเข้าไป เพราะนึกว่าเป็นอาหาร และนั่นทำให้ระบบนิเวศพังทลาย ข้อที่ 3 พื้นที่ลึกลับก็ไม่รอด งานวิจัยใหม่ยืนยันว่า แม้แต่ในทะเลลึก หรือป่าชายเลนที่เราเข้าไม่ถึง ขยะพลาสติกก็ไปกองรวมกันอยู่ที่นั่นแล้ว ข้อที่ 4 เรากำลังใช้ AI สู้กลับ ตอนนี้นักวิทย์กำลังเทรน AI ให้มองเห็นและจำแนกขยะใต้น้ำ เพื่อให้หุ่นยนต์ไปเก็บกวาดได้แม่นยำขึ้น และข้อที่ 5 ประเทศไทยติดอันดับขยะทะเลโลก แต่เราเปลี่ยนมันได้ เริ่มที่ตัวเรา ลดการใช้พลาสติกตั้งแต่วันนี้ อยากรู้เรื่องทะเลลึกกว่านี้ กดติดตามไว้นะครับ
Bye bye.
บาย
See you next time.